เจาะตัวอย่าง Don't Come Home อย่ากลับบ้าน
มิน เรามีแค่ที่นี่
ซีรีส์ Don't Come Home อย่ากลับบ้านของ Netflix ปล่อยตัวอย่างออกมาให้เราดูแล้ว เป็นตัวอย่างแรกและก็น่าจะเป็นตัวอย่างเดียวเลยนะครับที่เราจะได้ดูก่อนที่ซีรีส์ตัวเต็มจะออกฉาย และเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันครับว่าตัวอย่าง Don't Come Home อย่ากลับบ้าน จะมีอะไรมาแง้มๆบอกกับเราบ้าง หรือมีอะไรที่เราน่าคาดเดาต่อได้บ้าง เราจะจับทางซีรีส์เรื่องนี้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นอยากให้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องย่อมันมีประมาณไหน เนื้อเรื่องย่อก็คือ หญิงสาวที่มีชื่อว่าวารีครับที่แสดงโดยคุณนุ่นวรนุชเนี่ยพาลูกสาวที่มีชื่อว่ามินกลับมาอยู่ที่บ้านเก่าที่เธอไม่เคยอยู่มาตั้ง 30 ปีแล้วเป็นบ้านที่เธอเคยอยู่มา 30 ปีที่แล้ว มีชื่อบ้านว่าบ้านจารึกอนันต์แล้วก็พอเธอมาอยู่กับลูกสาวเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นเมื่อลูกสาวของเธอหายตัวไปในบ้านหลังนี้แล้วเธอก็เลยแจ้งความครับแล้วตำรวจที่เข้ามาสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ก็คือตำรวจที่มีชื่อว่าฟ้าที่แสดงโดยคุณแพรนั่นเองนะครับโดยตำรวจที่ชื่อฟ้าเนี่ยตามเรื่องย่อที่เขาปล่อยออกมามีการบอกว่าคุณตำรวจกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็พอคุณตำรวจที่มีชื่อว่าฟ้าสืบสวนสอบสวนคดีนี้ไปสักพักเนี่ยก็พบว่ามันมีอะไรที่มันน่าสงสัยเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ซ่อนอยู่ครับนี่ก็คือเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆที่เขามีการปล่อยออกมาให้เราได้อ่านก่อนนะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วคราวนี้ก็เรามาดูกันที่ตัวอย่างฉากแรกๆเลยครับพอเปิดตัวอย่างมาฉากแรกเนี่ยเขาก็บอกกับเราเลยนะครับว่าลูกสาวเนี่ยหายไปแล้วเพราะว่าตัวอย่างมันเปิดมาด้วยฉากของการสืบสวนสอบสวนคุณตำรวจก็ถามว่าคุณชื่ออะไรมาจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วก็คนที่หายไปเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆมันน่าจะเล่นไปที่ประเด็นการหายตัวไปของลูกสาวเลยครับแต่ว่าการหายตัวไปของลูกสาวเนี่ยเดี๋ยวเราขอพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราขอลองมาเจาะไอ้ตรง 2-3 ประโยคเมื่อกี้ครับว่ามันพอจะบอกอะไรกับเราได้บ้างอย่างแรกก็คือตัวนางเอกมาจากกรุงเทพนางเอกและลูกสาวเนี่ยมาจากกรุงเทพแสดงว่าเนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็มีการบอกว่าเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเองก็แสดงว่ามาอยู่ไม่กี่วันลูกสาวก็หายตัวไปแล้วครับนี่ก็คือข้อมูลชุดแรกที่เราได้จากตัวอย่าง 2-3 ช็อตแรกนะครับแล้วก็อย่างที่2ที่เราพอจะรู้คร่าวๆก็คือที่ว่ามาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วไอ้บ้านจารึกอนันต์เนี่ยมันอยู่ที่ไหนเราพอจะรู้คร่าวๆว่ามันจะอยู่โซนภาคใต้ครับเพราะว่าอะไรเราถึงรู้ว่ามันอยู่โซนภาคใต้เรามาดูกันที่เสื้อของคุณตำรวจครับเสื้อของคุณตำรวจเนี่ยมีการติดตราสัญลักษณ์ตำรวจภูธรภาค 8 อยู่ครับตำรวจภูธรภาค 8 คืออะไรตำรวจภูธรภาค 8 ก็คือเป็นส่วนราชการของหน่วยงานตำรวจครับที่ดูแลในโซนภาคใต้ 7 จังหวัดก็คือ กระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตระนองแล้วก็สุราษฎร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องไอ้บ้านจารึกอนันต์เนี่ยจะต้องเป็น1ใน7จังหวัดนี้แหละแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือเนื้อเรื่องและบ้านหลังนี้เกิดขึ้นในโซนภาคใต้นะครับนี่คือ2ข้อแรกที่เรารู้ก็คือ นางเอกมาได้ไม่กี่วันลูกหายและ2เนื้อเรื่องเกิดที่โซนภาคใต้อันนี้คือ2ข้อแรกก่อนที่เรารู้ครับเดี๋ยวจะไปดูฉากถัดๆไปกันดีกว่าครับช็อตถัดมาที่อยากพามาดูที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจก็คือช็อตนี้ครับช็อตที่คุณวารีเนี่ยเปิดกระเป๋าออกมาแล้วก็จะเห็นว่ามีเงินเป็นฟ่อนๆเลยแล้วก็มีปืนอยู่หนึ่งกระบอกตรงนี้ก็พอจะบอกสถานการณ์อะไรบางอย่างก่อนที่เธอจะมาบ้านหลังนี้ได้อยู่ครับประกอบกับดูหน้าตานางเอกที่และดูเหมือนโดนซ้อมมาหรือโดนทำร้ายร่างกายมาเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเธอมีปัญหากับสามีครับหลายคนก็น่าจะคิดอย่างนี้นะเธอมีปัญหากับสามีก็เลยอาจจะขโมยเงินสามีมาครับหรืออาจจะเป็นเงินของเธอก็ได้นะแต่ผมคิดว่าเป็นเงินของสามีน่าจะแลดูมีอะไรมากกว่านะครับแล้วก็พกปืนมาด้วยไว้ป้องกันตัวนะครับอันนี้ก็เลยคาดเดาไว้ว่าเธอน่าจะโดนสามีทำร้ายจนทนไม่ไหวเธอก็เลยพาลูกหนีมาครับแล้วก็การทะเลาะกันหรือการทำร้ายร่างกายของสามีของเธอเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่มันรุนแรงมากๆนะครับไม่รู้ว่าทำร้ายร่างกายกันเป็นประจำหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันรุนแรงมากๆจนเธอต้องหนีมาแหละนะครับแล้วหลังจากช็อตนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นช็อตที่เขาตัดมาให้เราเห็นว่านางเอกเจอเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างครับทั้งมีเหมือนเตียงหล่นลงมาอะไรตรงนู้นตรงนี้พึบพับนะครับแล้วก็มีอยู่ฉากหนึ่งครับที่เป็นฉากของตัวละครของคุณปูวิทยาเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครที่เรายังไม่ทราบชื่อนะครับมีการบอกว่าไอ้บ้านทรงฝรั่งหลังนี้เนี่ยเขามีข่าวลือว่าเป็นบ้านผีสิงนะครับแล้วเราก็จะเห็นไฟพึบๆพับๆตามบ้านเนี่ยนะครับผมว่าเรามีตะกอนหลักๆพอที่จะเชื่อมโยงเรื่องราวอะไรบางอย่างได้แล้วครับอย่างแรกก็คือเธอมีปัญหากับสามีนะครับมีปัญหากับสามีก็เลยพาลูกหนีมาในโซนภาคใต้ที่เป็นบ้านของเธอแล้วไอ้บ้านทางโซนภาคใต้ของเธอเนี่ยก็ดันมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ครับแล้วก็จากที่ดูตัวอย่างมาเดี๋ยวผมจะเล่าในมุมของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะเล่าเป็นช็อตๆยากเอานี่ในมุมของผมเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆซ้อนกันอยู่ในเรื่องครับอาจจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับครอบครัวของเธอแล้วก็การหายตัวไปของลูกของเธอเนี่ยหนึ่งเรื่องแล้วอีกเรื่องนึงก็คือความลึกลับของบ้านหลังนี้ครับจริงๆมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันที่จะไปค่อยๆเฉลยเพราะว่ามันเป็นซีรีส์มันมีเวลาให้เล่าเยอะครับที่ผมมองไปแบบนี้เนี่ยผมอยากจะพามาดูตรงนี้ครับอยากพามาดูช็อตนี้ช็อตที่เป็นเหมือนหนังสืออาจจะเป็นสมุดนะครับอาจจะเป็นสมุดพกของลูกแล้วก็มี สัญลักษณ์แปลกๆผมลองหาความหมายเกี่ยวกับสัญลักษณ์พวกนี้ดูแล้วนะครับแต่ผมยอมรับเลยว่าผมหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่แต่ว่าพอหาความหมายไม่เจอก็ผมก็เลยคิดว่าหรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่หนังสร้างขึ้นมาใหม่นะครับคล้ายๆกับไอ้พวกเรื่องอะไรนะบ้านเช่าบูชายัญอะไรเทือกๆนี้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดก็คือหรือว่ามันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์อะไรที่มีความหมายเฉพาะเจาะจงแต่ว่ามันก็เป็นรูปวาดนี่แหละแต่อาจจะเป็นรูปวาดที่พยายามบอกใบ้อะไรเราคุณเห็นรูปภาพแบบนี้แล้วคุณนึกถึงอะไรครับสำหรับผมเนี่ยพอเห็นรูปภาพแบบนี้ที่มันเป็นวงกลมวงรีอะไรซ้อนๆกันเนี่ยมันมีความลวงตาอยู่ครับผมก็เลยเอ๊ะหรือว่ามันไม่ใช่สัญลักษณ์อะไรพิเศษแต่ว่ามันเป็นนัยยะบอกเราว่านางเอกคุณวารีเนี่ยหลอนไปเองหรือเปล่าเห็นภาพลวงตาไปเองหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเธอไม่มีลูกวะหรือว่าลูกเธอตายไปแล้วจริงๆเธออาจจะทะเลาะกับสามีของเธอจนเกิดบันดาลโทสะแล้วก็มาลงที่ลูกของเธอฆ่าลูกของตัวเองตายไปแล้วแบบนั้นก็ได้ครับแล้วก็หลอนไม่รู้ตัวเองว่าทำอะไรลงไปแล้วก็หนีกลับมาอยู่บ้านคนเดียวจริงๆแล้วลูกเนี่ยตายไปนานแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งสามีของเธอที่แสดงโดยคุณตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ยอาจจะตายไปแล้วเหมือนกันก็ได้นะครับอันนี้ก็คิดเล่นๆนะครับแต่ว่าไอ้ความคิดที่ว่าลูกของเธออาจจะตายไปแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับหรือไม่เธออาจจะไม่มีลูกตั้งแต่แรกก็ได้อีกช็อตนึงที่ทำให้ผมค่อนข้างคิดไปในทางว่าหรือเธอจะหลอนไปเองเนี่ยมันมีฉากที่เหมือนตำรวจเอาภาพวงจรปิดเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้เธอดูแล้วก็เธอก็พูดกับตำรวจว่าคุณหาว่าฉันโกหกเหรออะไรทำนองนี้นะครับประกอบกับภาพนี้ด้วยมันมีภาพที่ปล่อยมานะครับมุมนี้อาจจะยังไม่ชัดว่าตำรวจให้เธอดูอะไรแต่ว่าเนี่ยภาพที่ปล่อยมามันจะเห็นชัดเจนว่าตำรวจให้เธอดูกล้องวงจรปิดนะครับก่อนที่มันจะมีประโยคนี้ออกมาที่เธอถามว่าคุณหาว่าฉันโกหกเหรอเนี่ยก็แสดงว่าตำรวจอาจจะดูกล้องวงจรปิดแล้วไม่เจอลูกของเธอหรือเปล่านะครับอาจจะมาทางนี้นะผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะแล้วผมก็กลัวว่ามันจะมาทางนี้แบบเอาจริงเอาจังเล่นทางนี้เป็นหลักด้วยนะครับคือถ้าใช้เป็นกิมมิคผสมแล้วก็มีประเด็นที่ใหญ่กว่าเนี่ยโอเคแต่ว่าถ้าใช้ตรงนี้เป็นตัวเฉลยที่เป็นไคลแม็กซ์เลยเนี่ย ผมว่า มันน่ากลัวนะครับกลัวว่าคนดูจะหยีกลัวว่าเราเองจะไม่ซื้อเพราะว่า ไอความหลอนไปเองอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีความอาจจะไปทับทางกับไอซีรีส์สยองขวัญก่อนหน้านี้นะครับในซีรีส์ชุดอังคารคลุมโปงนะครับเพราะว่าในชุดนั้นเนี่ยมันก็มีการจบคล้ายๆแบบนี้นะครับหลอนไปเองคิดไปเองเนี่ยหลายๆเรื่องมันมาในทางนี้นะครับกลัวว่ามันจะไปทับทางกันโดยไม่ตั้งใจนะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผมอาจจะคิดไปเองกังวลไปเองก็ได้แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าทางนึงจะเล่นแบบนี้แต่ก็มีอีกอย่างนึงที่ให้เขาเล่าก็คือประเด็นความน่าสงสัยของบ้านครับผมว่าอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่า เราจะเห็นว่าโอ๊ยไอ้บ้านหลังนี้ที่มันมีเรื่องแปลกๆเนี่ยมันเหมือนจะมีคนแปลกๆมาทำร้ายนางเอกด้วยเพราะว่าเราจะเห็นเหมือนตัวนางเอกตัวคุณวารีเนี่ยเหมือนจะโดนทำร้ายร่างกายหัวแตกเลยแล้วก็โดนลักพาตัวขับรถไปนะครับโดยตัวละครของคุณสตาร์บัคที่เราก็ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าแกเป็นใครกันแน่ครับตัวละครของคุณสตาร์บัคเนี่ยดันแต่งตัวคล้ายๆทรงคล้ายๆกับคนที่อยู่ในรูปรูปหนึ่งครับในช็อตนี้ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรอกนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการบอกว่านางเอกไม่ได้อยู่มา30ปีแล้วเพราะฉะนั้นรูปเก่าๆรูปนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีอายุ30ปีขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณสตาร์บัคไม่น่าจะเป็นคนเดียวกับคนในรูปแต่ด้วยความที่คุณสตาร์บัคดันทรงคล้ายๆกับคนในรูปเนี่ยผมเลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันบางอย่างคนในรูปเนี่ยเป็นคนดูแลบ้านหรือเปล่าเป็นคนสวนเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็คุณสตาร์บัคเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของอีตาคนดูแลบ้านสองคนนี้หรือเปล่านะอาจจะมีการยึดบ้านกันอยู่เงียบๆมาแอบอาศัยกันอยู่เงียบๆหรือเปล่าหรือว่าอีตระกูลนี้เนี่ยตระกูลคนดูแลบ้านมายึดบ้านใช้เป็นสถานที่ที่ทำอะไรบางอย่างแปลกๆหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคิดเอาเองนะเพราะว่าแค่ความทรงคล้ายของคุณสตาร์บัคกับคนในรูปเฉยๆก็เลยทำให้ผมจินตนาการต่อนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความน่าจะเป็นที่อาจจะเป็นไปได้ละกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ต้องใส่มาก็ได้หรือเปล่าก็คือประเด็นเรื่องคุณตำรวจที่ชื่อฟ้าเนี่ยที่ท้องด้วยตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องนะไม่ต้องเขียนให้ตำรวจท้องก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับด้วยความที่ถ้าเราคิดว่าเรื่องก่อนหน้านี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็คือถ้าเราคิดว่าตัวคุณวารีเนี่ยหลอนไปเองเรื่องลูกหายจริงๆเนี่ยอาจจะมาเชื่อมโยงกับตัวละครคุณตำรวจที่ท้องอยู่ก็คืออาจจะมีความเป็นไปได้ครับที่ว่าความหลอนไปเองของคุณวารีเนี่ยพอมีการสืบสวนมีการเล่าส่งต่อไปให้คุณตำรวจเนี่ยคุณตำรวจอาจจะคล้อยตามคุณวารีด้วยความที่เธอท้องอยู่ฮอร์โมนของเธอไม่ปกติเธออาจจะมีความหวั่นไหวทางอารมณ์อารมณ์อ่อนไหวอาจจะคล้อยตามคนง่ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะเล่นมาในแนวทางนี้หรือเปล่านะครับอีก part หนึ่งที่น่าจะเป็นปริศนาพอๆกันก็คือ part ของคุณซินดี้ครับตัวละครของคุณซินดี้ที่โผล่มาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเธอคือใครนะครับเพราะว่าโผล่มาแบบช็อตแปลกๆ 2-3 ช็อตมีโผล่มาทำหน้าตกใจโผล่มาแล้วก็ชกกระจกอะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ก็คือ part ของคุณซินดี้อาจจะเป็น part อดีตของบ้านหลังนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นคุณแม่ของนางเอกแต่ว่า คุณซินดี้หน้าฝรั่งเนาะคุณนุ่นวรนุชเนี่ยหน้าไทยใช่ก็อาจจะเป็นแม่เลี้ยงก็ได้นะครับอาจจะเป็นแม่เลี้ยงที่มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วในเหตุการณ์ณตอนนั้นก็เกิดเรื่องอะไรแปลกๆเกี่ยวกับคุณซินดี้เหมือนกันก็ได้นะครับอาจจะมาในแนวทางนี้ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็น part อดีตเพราะว่าใน part ของคุณซินดี้แลดูไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเล่าหลักๆในตัวอย่างนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็น part อื่นๆไปเลยที่มาเล่าความเชื่อมโยงทีหลังก็ได้อันนี้เราแค่เดาความเป็นไปได้นะครับต่อมาใน part ของคุณตุ้ยธีรพัฒน์ครับอย่างที่เราเดาไปตอนแรกว่าหรือว่าจริงๆแล้วตัวละครของคุณตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ยตายไปแล้วหรือเปล่าคุณวารีฆ่าไปแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือหนึ่งความเป็นไปได้ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าช็อตที่คุณตุ้ยธีรพัฒน์โผล่มาเนี่ยมันก็จะเป็นช็อตในจินตนาการของตัววารีเองนะครับแล้วช็อตนี้ที่เป็นช็อตที่คุณตุ้ยธีรพัฒน์ยืนอยู่กับตำรวจก็อาจจะไม่ใช่ช็อตในปัจจุบันในบ้านหลังที่เกิดเหตุนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นช็อตบ้านที่กรุงเทพก็ได้หรือถ้าสมมุติว่าเราคิดผิดคุณตุ้ยธีรพัฒน์ยังไม่ตายนะครับความน่าจะเป็นของตัวละครนี้ที่จะโผล่มาก็คือตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสามีจิตจิตตัวละครสามีที่คอยตามติดเมียไม่ให้เมียไปไหนคล้ายๆกับผมคิดว่าบุคลิกตัวละครนี้ถ้ายังไม่ตายนะครับถ้ามีชีวิตอยู่แล้วมี part ที่ต้องเล่าเป็น part ของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยบุคลิกมันจะคล้ายๆกับตัวสามีในหนังเรื่อง Invisible Man นะครับไอ้หนังมนุษย์ล่องหนนะที่สามีจิตๆหน่อยแล้วเมียก็ต้องหนีออกมาเนี่ยผมคิดว่าบุคลิกมันจะไปทำนองนั้นเลยนะครับเป็นสามีโรคจิตสามีตามติดเมียสามีใช้ความรุนแรงกับเมียไม่ยอมให้เมียไปไหนน่าจะเป็นทำนองนี้ไปเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้ก็คือหน้ากากครับหน้ากากในเหมือนจะเป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้ที่คุณวารีเนี่ยเห็นว่าโผล่ไปโผล่มาในบ้านหลังนี้ที่เธอคิดว่าเอ๊ะเป็นลูกของเธอหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับจะเห็นว่าอีตัวละครแปลกๆที่เธอเห็นว่ามันแวบไปแวบมาในบ้านหรือรอบๆบ้านเนี่ยมันใส่หน้ากากแปลกๆอีหน้ากากนี้เนี่ยอาจจะมีความสำคัญอะไรบางอย่างหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับอดีตของคุณนุ่นวรนุชในวัยเด็กครับอาจจะเป็นความทรงจำอะไรแปลกๆในวัยเด็กก็เลยทำให้เธอเห็นภาพนี้ครับเห็นอีหน้ากากแปลกๆเนี่ยตามมาหลอกหลอนเธอจะเป็นยังไงแน่เดี๋ยวต้องไปรอดูอีกทีนะครับเราแค่คาดเดาแล้วก็คาดว่ามันน่าจะเป็นอะไรสำคัญนะครับน่าจะเป็นสัญญาอะไรบางอย่างที่ผมก็ยังถอดไม่ได้ว่ามันจะหมายถึงอะไรคร่าวๆที่เราถอดมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับถ้าจะให้ลองเดาเนื้อเรื่องกันเล่นๆเนี่ยเดาความเป็นไปได้ก็คือคุณวารีทะเลาะกับสามีแล้วก็อาจจะฆ่าลูกของตัวเองไปแล้วแล้วก็หนีมาคนเดียวแต่ว่าหลอนคิดว่าตัวเองเนี่ยมากับลูกแล้วพอมาปุ๊บก็หลอนไปหลอนมาก็คิดว่าลูกตัวเองหายไปไปแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจปุ๊บก็พบว่า บ้านหลังนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆซึ่งคนหลักๆที่จะเป็นคนสืบสวนสอบสวนก็คือคุณตำรวจที่ชื่อฟ้าก็จะน่าจะสืบสวนสอบสวนไปแล้วก็เจอข้อมูลอะไรแปลกๆแต่อีกใจนึงก็อาจจะคล้อยตามคุณวารีด้วยที่คุณวารีเนี่ยหลอนไปเองคุณตำรวจก็มีคล้อยตามบ้างอาจจะเป็นด้วยฮอร์โมนที่เธอท้องอยู่แต่แล้วสุดท้ายเธอก็น่าจะพยายามไขคดีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะพบความผิดปกติของบ้านหลังนี้ที่มีมานานแล้วแล้วไม่มีใครรู้แล้วคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความแปลกของบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครของคุณสตาร์บัคครับรวมถึงตัวละครของคุณท็อปสหชัยที่โผล่มาแวบๆนะครับและดูแปลกๆด้วยเหมือนกันอาจจะเกี่ยวข้องด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้รู้ความลับอะไรบางอย่างด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับคร่าวๆผมประติดประต่อได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างที่มันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ที่เรายังถอดไม่ได้ว่าบ้านหลังนี้มันซ่อนอะไรไว้นะครับคิดว่าน่าจะเล่นประเด็นนี้เป็นหลักแต่ว่าผมคิดว่าทีมเขียนบทไว้ใจได้นะครับคนที่เข้ามาพัฒนาบทเนี่ยก็คือคนที่เขียนบทในซีรีส์เรื่อง Analog Squad ทีมรักนักหลอกแล้วก็ซีรีส์เรื่องสาธุครับผมเลยคิดว่าความละเมียดละไมของเขาในการทำซีรีส์2เรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะทำให้ซีรีส์เรื่อง Don't Come Home อย่ากลับบ้านออกมาสนุกอย่างที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกันครับน่าจะทำได้ไม่ธรรมดาแหละครับจะออกมาเป็นแบบไหนแน่เดี๋ยวเราก็ลองมารอลุ้นกันอีกทีครับกับซีรีส์ Don't Come Home อย่ากลับบ้านเข้าฉายวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับที่ Netflix ก่อนจะจบคลิปนี้ไปขอเน้นย้ำกันอีกทีนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการจับเนื้อหาในประเด็นต่างๆเนี่ยมาคาดเดาเชื่อมโยงแล้วก็วิเคราะห์ต่อยอดความเป็นไปได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับมันเป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นตัวซีรีส์อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเราก็แค่มาคาดเดากันสนุกๆว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบทิศทางไหนนะครับและถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเราคอนเทนต์นี้ของเรามีชื่อว่าหนังทอด PODCAST PODCAST สั้นๆที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของหนังให้ทุกคนได้ฟังกันครับในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Tehcarus และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณท่านสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
มิน เรามีแค่ที่นี่